กันอย่างนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังใครที่เคยผ่านไปผ่านมาแถวๆถนนเพลินจิต
ค่ะ ใจกลางกรุง
หัวถนนเพลินจิต มันไปชนกับหัวถนนสุขุมวิทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สมมุติว่า
อืม
อยู่ถนนสุขุมวิท
ค่ะ
มุ่งหน้าขาเข้า
ค่ะ
วิ่งมาเรื่อยๆ เมื่อสุดถนนสุขุมวิทก็จะเข้าสู่ถนนเพลินจิตใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
ซ้ายมือก็จะเป็นมหาทุนพลาซ่า
ตึกมหาทุนนี่เก่าแก่มากแล้วตึกเนี้ย
ไปอีกนิดเดียวมันก็จะเจอสี่แยก เป็นจุดตัดเพลินจิตกับถนนวิทยุ
ค่ะ
แต่ก่อนถึงจุดตัดเพลินจิตวิทยุ ซ้ายมือมหาทุนพลาซ่า
ขวามือ
ขวามือโรงแรมใหญ่โตมโหฬาร
หรูหรา
สูง30ชั้น
ค่ะ
สวย โอ้ดีไซน์นี่แน่นมากเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นศิลปะผสมผสาน
มันประกอบด้วย อาคารสองฝั่ง
ค่ะ
แต่ดีไซน์ให้มันน้อมเข้าหากัน
เหมือนคนไหว้ อย่างเงี้ย เหมือนรูปเป็นการไหว้
เหมือนรูปคนกำลังพนมมือ
ใช่ กลับมาบรรจบแบบนี้
โอ้เด่นมากนะ
ใช่ เป็นการผสมผสานความร่วมสมัยนะคะ ของศิลปะอาคารนี่ไง
มีความสูง30ชั้นจำนวนห้องพัก158ห้อง
ค่ะ
เป็นโรงแรมเพิ่งเปิดใหม่เมื่อปี 2562
ก่อนโควิดเลย
ระดับ6ดาวนะ
ใช่แล้วก็ต้องบอกเลย
เป็นโรงแรมระดับ6ดาว
ใช่ค่ะ
ลูกค้าหลักก็คือต่างชาติเท่านั้น
แน่นอนค่ะ ราคาระดับนี้และใจกลางกรุง
ไม่ใช่ต่างชาติเดินเข้าไปในโรงแรมแห่งนี้ก็มีอาการสั่นเล็กๆและต้องมั่นใจตัวเองเยอะๆโรงแรมนี้ชื่อว่า
เงินต้องเยอะ โรสวูดแบงคอก
เจ้าของก็คือ
เจ้าของก็คือคุณพินทองทาชินวัตร
พินทองทาก็คือ น้องเอม
ค่ะ
น้องเอมเป็นใครครับ
ลูกสาวคุณโทนี่ค่ะ
ลูกสาวของพี่โทนี่ เชื่อไหมครับรวยระดับลูกสาวของพี่โทนี่ยังเอาไม่อยู่ วันนี้วันที่27ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวานวันที่26ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
26สิงหาคมคือวันสุดท้ายของโรงแรม Rosewood Bangkok
อ๋อ ที่เขาแจ้งกับพนักงานที่แจ้งล่วงหน้ากัน2วันทุกคนยังอึ้งอึ้งตั้งตัวกันไม่ติดใช่ไหม
ประกาศปิดกิจการชั่วคราวมีผลตั้งแต่วันนี้ก็คือ27สิงหาคมเป็นต้นไป
ใช่ เพราะ 26 ทำงานเป็นวันสุดท้าย หลายคนก็ยังตั้งหลักชีวิตไม่ถูก และที่สำคัญคือไม่มีกำหนดว่าจะกลับมาเปิดให้บริการเมื่อไหร่
<laughs> มันแล้วแต่บริบทมันแล้วแต่บริบทของ
นี่แหละ สถานการณ์
อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะกันไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
สรุปนะ เรื่องจริงอันแสนเศร้าสำหรับพนักงานเรื่องนี้ก็คือ รวยระดับลูกสาวพี่โทนี่ยังเอาไม่อยู่ยังประกาศปิดชั่วคราว
ใช่ ใช่แล้ว เพราะว่าลูกค้าไม่มีจริงๆ ก็เขาเน้นลูกค้าต่างชาตินี่ เปิด 62 นะคะ โอ้โห ถ้าไม่มีโควิดนี่ไปไกลเลย พอเจอ 63 เจอโควิด ก็ต้องบอกเลยนะคะ รับไปเต็มๆค่ะ